ทำไมน้องวินถึงน่ารักน่าหยิกขนาดนี้คะ
ทำไมฮะ
ให้ไบร์ทตอบดีไหมครับวันนี้
แล้วก็มีคนถามว่าน้องไบร์ทว่าน้องวินน่ารักไหมคะ
น่ารักครับน่ารักน้องเป็นคนน่ารักครับ
ครับรู้ตัวครับ
อะไรนะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวนะ
รู้ตัวดี
อะไรนะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวรู้ตัว
ถามว่าน้องวินชอบกินอะไรจะไปกินตาม
โอ้มีอะไรทุกอย่างบน
มีอะไร
ถามว่าอะไรที่ผม
ไม่กินดีกว่าตอนนี้
นั่นน่ะดิ
ผมจะไม่กินผักบางชนิดครับ นอกนั้น
เขาถามเขาถามว่ากินอะไร
อ่ะสรุปกินอะไรอ่ะ
เขาถามว่ากินอะไร
ก็กินหมูกะเพราเอ้ยมีเมนูอะไรบ้างวะเนี่ย ขอ search
วินชอบกินแซลมอนครับวินชอบกินเนื้อกะเพราเนื้ออะไรครับ
ครับผม
ดีอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
อ่ารู้ดิ
คือผมต้องบอกเลยนะครับว่าเออเยอะ โอ้เหนื่อยว่ะ เหนื่อยมากเลยเนี่ย
เพิ่งไลฟ์แรก
เออเพิ่งไลฟ์แรกครับก็เป็นเรื่องแรกก็รู้สึกกดดันมากครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเรื่องเนี้ยเนี่ยมีมีแฟนนิยายรออยู่มาก แล้วก็แบบรอดูติดตามเยอะมาก จะรอดูว่าซีรีส์ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงครับ ว่าตัวทายกับสารวัตรจะมีตัวตนจริง ๆ แล้ว
เฮ้ยเราจะเราจะแยกสารวัตรกับไทยเหรอ ได้เนอะเราห่างกันบ้าง เออ เรามาลองแข่ง
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ในกองก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
น้องน้องน้องมา
ไม่ใช่แค่ในกองกลับตรงกับบ้านคอนโดอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยคอนโดด้วยเหรอ มามา
I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples in the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your dress, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second. Love you everywhere and every moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. Love you till the last of snow disappears. Love you till a rainy day becomes clear. Never knew a love like this. Now I
แต่ความจริงเขาเป็นคนที่เป็นคนอบอุ่น คือผมสัมผัสตรงเนี้ยได้แบบคือตอนแรกผมไม่คิดว่าแบบ คนที่มีนิสัยโลกส่วนตัวสูง แบบว่าชอบอยู่คนเดียวแบบอินดี้อะจะมีมุมนี้ ซึ่งแบบผมพอผมได้ไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่หมายถึงหมายถึง
ในซีนหมายถึงในในเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เออทำงานรู้ ทำงานร่วมกันแล้วก็แบบไปเตะบอลไปทำกิจกรรมร่วมกันเงี้ย ผมได้เห็นมุมนี้ของเขา ซึ่งแบบผมได้ใจผมไปมากผมได้ใจผมไปมาก
ก็ไม่ก็ก็ด้วยความที่เราเป็นเป็นพี่ด้วยอย่างเงี้ย
ชอบส่วนไหนของกันและกันเพราะอะไร
อ่าอันนี้อันนี้ก็
อ่านี่มา
ตอบไปแล้วโอเค
ก็เออผมชอบปากของเขามาก ชอบปากของเขามากครับผม เพราะว่ามองว่าปากเขาอะมัน ปากเขามันมีเสน่ห์
มันกระจับ
ใช่มันกระจับ มันมันมีเสน่ห์มากแบบขนาดเป็นผู้ชายเองยังแบบรู้สึกอยากจะ
ชอบชอบ
เออชอบ
ครั้งที่เข้ากับน้องเนี่ย มันมีความที่มันมีกลิ่นอายที่มันไอ้นี่ไบร์ทหรือว่าไอ้สารวัตรวะนึกออกไหมฮะ
คือไม่อาบน้
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมันจะมีความแบบ พี่กายหวัดดี แล้วก็ดึงดึงนึกออกไหมฮะ ความ
เธอใครเล่นเป็นใครอะไรยังไงบ้าง วินเธอเล่นเป็นใคร
ผมเล่นเป็นไทยครับ
อ่า
เอ่อ character ของไทยเนี่ยคือไทยจะเป็นคนที่มี energy เยอะมากครับผม energy เขาจะสูงประมาณเนี้ยพี่
เธอเธอเธอ
ไปไปไปเหรอ
ไม่เอาญาติกับใครเลยนะคะ
แม้แต่น้องตัวเองก็ไม่เอา
ยังอะไรมาให้ไปหน่อยอะไรอะไร
เอาไทยคนเดียวครับ
อ๋อ
หมายถึงว่า
เธอเธอแคปทัน
โลกนี้มีแต่เธอคนเดียวหมายหมายถึงว่าเอาใจใส่ไทยคนเดียว
อันนี้คำแรกไปค่ะวิน
เอ่อ
คำเดียว
ครับ เอ่อ
ครับนี่คือใบ
ยังยังเร็วค่ะสองนาทีต่อเวลาอยู่คำเดียวพูดออกมาได้พูดออกมา
ทั้งหมด
วงกลม
ไม่ใช่ทุกอย่าง
หนึ่งคำแล้ว
วงวงกลม
พูดมาก่อนพูดมาก่อน
พูดมาก่อนหนึ่งคำเท่านั้นหนึ่งคำเท่านั้นถ้าทำไปได้เลย
ก็ได้ ทางก็ได้
ใกล้ถูก
สิบสามค่ะ
อะไร
มันมีเพลงชื่อแฟนไหมวะไม่มีท็อปแท็บ
ตรงข้ามกับฝันว่าจูบกับมึง
อ่ะ
เออฝันว่าเกลียด
ตรงข้ามกับฝันว่าจูบตรงข้ามกับ
ร้ายเหรอเอ้ยถูกแล้ว
ขอยิ้มยิ้มนิ้วหน่อย
เอ้ยยืมนิ้ว
คนนานสะพาน
สะพานไม่ใช่ลูก
เชื่อม
เออ
ว่างไหมเนี่ย
เออเออมัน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 เออแล้วว่างมาทำไมล่ะ
ราชาเหรอไม่ซ้ำ
มีสองพยางค์มีสองพยางค์
ชิดไก่
เป็นแมลงคำที่สองเป็นแมลงบิน
แมลงบินอะไร
ต่อยได้เออลอย
ลอยต่อหนึ่งไปค่ะ
เบาๆ
แม่คนก็ไม่รู้หรอก
ตอนแรกคนไม่รู้หรอกแต่เนี่ย
เอาไมค์ด้วยเอาไมค์ให้พี่หน่อยอ่าอ่ามาค่ะ ต่อมาค่ะ เปิดฝักบัวแล้วเจอน้ำร้อนคุณจะ react สามสองหนึ่งไปค่ะ
ฝักบัว
เออ
เออ
อ่ะเอามา
เล่นใหญ่กัน
ข้อต่อมาค่ะไปค่ะ
กาแฟลวกลิ้นค่ะ
สามสองหนึ่ง action
ให้มาเล่นคนเดียว
ไอ้ทายมันอยู่ข้างล่างเลย
ไม่เคยมีใครขอจับนมมาก่อนเลย
ผมก็ไม่เคยขอผู้ชายที่ไหนจับ
แปลกดีแปลกดีครับแปลกดีแปลกดี
แล้วมึงจับแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
เออ
ก็นิ่มครับนิ่ม
เราโดนจับรู้สึกไง
ก็เออ
ฟินฟิน
เอา ขอจับนมหน่อยดิ
จะบ้าเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ไม่เอาเล่นนี่อะไรเนี่ยข้างหลังนี่สะกิดสุด
เอาแล้วจับนี่จับนี่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ทีเดียวนะฮะ
โอเคเดี๋ยวถามไปครับ เรื่องนี้ต้องเล่นทั้งเล่นดนตรีทั้งเตะบอลเลยต้องมีไปทำการบ้านอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ่าก็
เพิ่มเติมไหม
ก็จริงๆก็ส่วนตัวเป็นคนเล่นกีตาร์เตะบอลอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีเพลงเพลงแบบเพลงบางเพลงที่เราแบบไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยก็ต้องเอาไปซ้อมที่มันต้องเล่นในฉากครับ
ผมอันนี้เป็นเรื่องแรกของวิน
ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างเป็นรับบทแบบนี้ด้วย
เอ่อก็รู้สึกตื่นเต้นและกดดันมากๆครับ เพราะว่า
อืมไอ้เนี่ยไม่เขินนี่ดูชินนะ
ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซีรีส์เรื่องเนี้ยมาจากนิยายที่มีคนติดตามเยอะมากๆ
อ่าวินก่อนก็ได้ครับ
น่ารักมากครับ แล้วก็
ชมใครน่ารักใครน่ารักใครน่ารักไหน
ต้องเหรอ ไบร์ทไบร์ทยังไงบ้างครับ
ครับครับชอบครับชอบครับ
ชอบใคร
ชอบครับชอบครับ
ไม่มันก็เอาคนที่หนักกว่า
พี่มึงนะ
ตอนนี้ก็สนิทกันแล้วเต็มที่
สนิทสนิทครับสนิทเลย
เออเออเออสนิท
สนิท
อ๋อวงเกลียว
อ๋อโอเค
วงเกลียวครับ
อย่างที่ดูใน
ในฉากเนี้ยผมเขาจะต้อง keep character ให้ cool ๆอะไรเงี้ยแบบดึงหน้าตลอดทำเป็นแบบเขาบอกสารวัตร
การแอบชอบหมายความว่าสารวัตรเนี่ยแอบชอบวินแอบชอบทายครับ
จริงนะเราจริงนะ
แล้วแต่ละคนมี moment แอบชอบกันบ้างไหมครับ
ไม่ไม่
ในชีวิตจริง
ในชีวิตจริงครับ
หมายถึงชอบกันเองเหรอครับ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ
ชอบใครก็ได้ครับในรวบรวมอันนึงเดี๋ยวเอาไว้แจกคนจากทางบ้านครับอะไรนะห้ามถ่ายเสียนะครับ เพราะว่ามีคนนี้
ไป challenge
อ่ะเดี๋ยวพี่กายถ่ายให้ไบร์ทกับวินหน่อยครับ
ได้ครับ อ่าก็คือที่ถ้าสมมติผม
ครับ
มีใครชอบผมบ้างไหม
ยากว่ะ
ผมไง
อ่าอ่าได้แล้วเราอ่ะ
ช่วงที่เหนื่อยมากๆอยากได้ยินคำว่าอะไรจากคนข้างๆมากที่สุด
เอ่อช่วงนี้เหนื่อยอย่างที่อะไรกับคนข้างๆนะครับเอ่อ เอ่อกูกูอยู่กับมึงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรก็ได้ที่บอกว่าเขาอยู่แบบอยู่ข้างเรานะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแค่บอกว่าอยู่ข้างๆก็พอ
อืม
งงเลย
มิติใหม่ของการแต่งหน้านะครับ หลักแต่ง
และนี่คือมิติใหม่ของการแต่งหน้านะครับ มาเลยครับ ได้มาลองโซฟาใหม่ <laughs> นุ่มจริงๆ
แล้วจูบให้ลงอ่ะ จูบยังไงวะ
แบบนี้ คัด
กัดเองไหม
คัดเอง เพราะไปต่อไม่ได้แล้ว
มันจะไม่ดีเอาไม่ดีรอบ